ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดตอนเลยนะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับสำหรับชิโนบุเก่ากับชิโนบุใหม่เนี่ยตัวไหนโหดเก่งกว่ากันนะ ผมก็ยังบอกอย่างนี้ครับ ก็คือชิโนบุใหม่โหดกว่านะครับ แต่เพียงแต่ว่าความสามารถของทั้งสองตัวนี้ก็คือการรักษานะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ผมว่า ผมว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีชิโนบุใหม่ก็ได้นะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าชิโนบุเก่าก็ยังฮิลได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ combo กับทีมของผมได้ได้ดีมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมขอเน้นย้ำนะครับว่าชิโนบุเก่าเนี่ยนะครับ ก็หาได้ง่ายกว่านะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปิด ตั๋วแดงนะครับ เพิ่มเติมเลยนะครับ ไม่ต้องแบบเสียเพชรมากมายนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ทำมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ก็ทำทำมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับยื้อ turn นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสวนกลับ อีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมตอนนี้ผมจะมานะครับจัดจัดทีมในส่วนของนี่นะครับ ความถึกนะ ความถึกในที่นี้คือผมจะ combo กันนะครับ ในส่วนของ ชิโนบุเก่ากับชิโนบุใหม่นะว่าว่ามันเนี่ย ถ้ามีคู่กันน่ะจะดียังไงนะครับ อ่าอย่างเช่นผมผมคู่กันแบบนี้นะ แล้วผมมีเกียโกะมีอ่าซาเนมินะ ผมจะยื้อ turn หรือว่าชนะหรือเปล่านะครับ ผมคำนวณง่ายๆเลยครับ ก็คือสำหรับเกียโกะเนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วก็คือเพิ่มเกรดไม้ตายถูกไหมครับ แล้วก็เกียวเมเนี่ยลด ลด damage ให้กับทีมใช่ไหมครับ แล้วโคโมยะก็ทำให้ทีมอึด แล้วก็ไปลดเกรดไม้ตายศัตรูนะครับ บางทีอาจจะไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า อืม เห็นภาพไม่ชัดเจน ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไป ไปเจอทีมที่แบบ ผมลงแค่นี้ก็ได้นะครับ ลงไม่ได้เจอมูจิโร่มันก็ไปกันใหญ่นะครับ ผมจะหาทีมที่ไม่มีมูจิโร่นะ อ่า ผมเจอทีมนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผม ผมจะลองสี่ตัวนี้นะว่าจะยื้อทีมนี้ได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย มี มีซาเนมิอีกนะครับ ผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ มีซาเนมิกันหมดเลยอะครับ อ่ะผมลองมาเจอทีมนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ buff เนี่ยนะครับ ก็คือผมอ่ะ จะได้ buff ก็คือสี่ สี่ช่องเห็นไหมตรงนี้นะ เราก็เอาปีศาจหรือว่า อะไรก็ได้ครับที่ combo ได้นะ หรือว่าใช้ซานามิก็ได้นะครับ เพื่อทำ damage นะครับ หรือว่าคาสะมาเพื่อเหมือนกับโจมตีสะท้อนก็ได้นะครับ ผมเชื่อได้เลยครับ ถ้า damage ไม่สูงมากๆนะ ทีมนี้ก็จะอยู่ยาวๆนะครับ เนี่ยครับ ก็จะป้องกันจะ heal แล้วเกโกะก็สร้าง สร้างเกราะป้องกันนะครับ อีกสองตัวก็ heal นะครับ ผมว่าทีมนี้เป็นทีมที่ combo กันแบบ ได้ลงตัวมากๆนะครับ บอกเลยว่าตีไม่เข้านะครับ ไม่สะกิดเลยด้วยซ้ำเห็นไหมฮิว ฮิวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดนตีก็เบานะครับ แล้วก็ได้ฮิวเนี่ย เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับ ตัว ตัวสุดท้ายก็โดนพิษจากชิโนบุใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ตายเพราะพิษไปนะครับ เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ตีไม่เข้านะครับ ตีไม่เข้าจริงๆนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ สาย สายฮิลเนี่ยครับ อย่างเช่นชิโนบุเนี่ย แพ้ทางของ เอ่อ มุจิโร่นะครับ ถ้าเจอมุจิโร่ไปก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะรักษาแรงแค่ไหนนะครับ หรือมีเกราะป้องกันดีแค่ไหนนะ ก็จะถูกลดการรักษา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวที่ ที่จัดการสายฮิลได้แบบ ได้แบบหมดจดนะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ผมลองดีกว่านะ แต่ว่าผมจะต้องสร้างเกาะ อืม ก็ต้องเอา อาวุธของ ซานามิมานะ ผมไม่ได้ ไม่ได้เก็บนะ อาวุธเลยนะครับ ในส่วนของแบบ อาวุธที่เพิ่มท่าไม้ตายนะ น่าเสียดายมากเลยนะ แต่ว่าผมจะพยายามที่จะ เก็บมันให้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นหกดาวนะครับ คุณยูจิโร่ผมไม่อยากเจอจริงๆเลย แต่เป็นตัวที่มีกับทุกทุกตัวเลยทุกทุกคนเลยนะครับ อ่ะ ผมลองทีมนี้แล้วกันนะ นะครับ นี่ครับ สี่ตัวนะ สี่ตัวนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าของผมแค่เจ็ดดาวนะ สำหรับชิโนบุใหม่นะครับ มันก็เลยแบบไม่เก่งมากนะครับ แต่เป็นตัวที่ยื้อ turn ตีบอสได้ดีมากๆนะครับ สำหรับบอสที่แบบตีแรงๆอย่างเงี้ย ก็สามารถได้รับรับป้องกันจากชิโนบุได้ดีมากเลย ถ้า combo กันอย่างนี้นะครับ น่าจะตีบอสได้แบบถึง ถึงด่านด่านแบบถึงรอบที่สิบห้านะ ก็ทำ damage บอสได้เยอะนะครับ ถ้า combo กันแบบนี้นะ ผมว่านะ นี่ครับ ไม่ไม่สามารถทำลายเกราะของชิโนบุได้เลยนะ ถ้า damage ไม่แรงจริงๆนะ เอช พี แทบไม่ขยับอะครับ ในการ heal ก็เห็นไหมฮะ เจ็ดแสนนะครับ ของชิโนบุ เก่านะครับ ก็แรงนะ แรงอยู่เลยนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ ตีไม่เข้านะ ไม่เข้าเลยนะครับ ตีไม่เข้าจริงๆนะ ผมลองมาตีแบบ full team แล้วกันนะ ตีกับทีมที่แบบ ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงกับผมนะ อ่าผมเจอคุณทักทายก็ ผม ผมจะลงนะ จะลงแบบเป็นนี่เนี้ยกันนะ ลองดูครับว่า นี่ก็จะฮิลนะครับ แล้วก็มีเกราะป้องกันนะครับ เกราะป้องกันสิบ เจ็ดขั้นนะ ของผมเจ็ดขั้นเองนะ แต่ว่าจากที่บอกนะ อ่า ซาเนมิเนี่ยมันแรงมากๆเลยนะครับ สำหรับเลือดออกอะครับ แรงจนแบบ เนี่ยครับ แต่มันก็ป้องกันซาเนมิเหมือนกับไม่ให้ตัวอื่นตายได้นะครับ ก็คือตัวใหม่ตายไปตัวเดียว ก็ไม่ ก็ไม่แปลกนะครับ ที่เขาจะตายเพราะว่าแค่เจ็ดดาวเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ บัฟของเขานะ ของชิโนบุใหม่นะ มันก็ช่วยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่ตายนะครับ เห็นไหมฮะ จาก ซาเนมินะครับ เป็นการคอมโบที่ผมคิดว่าเป็นการคอมโบที่ ที่ดีนะ เป็นแบบการป้องกันที่ดีที่สุดนะ ณ ตอนนี้นะผมที่ผมคิดได้นะครับ ก็คือมีตัวในส่วนของ เอ่อ ชิโนบุใหม่ ชิโนบุเก่า แล้วก็เกียวเม แล้วเกียโกะเนี่ยนะครับ มันก็ เนี่ยครับ รอให้ตัวฝ่ายศัตรูตายได้เลยนะ ก็คือเป็นการคอมโบใหม่นะ ที่ผมคิดขึ้นมาได้นะครับ คิดขึ้นมาได้ ที่แบบ ป่วนศัตรูได้เหมือนกันนะ ที่มันไม่ยอมตายสักทีนะ ฮิว ฮิวนะครับ ถ้าหาก สิบสอง ดาวผมว่าโหดมากๆเลยนะ ถ้าคู่กันนะ สามตัวเนี้ย สี่ตัวเนี้ยนะครับ ศัตรูตีไม่เข้านะครับ ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะ สำหรับการเล่นแบบคอมโบแบบว่าเน้น เน้น เน้นตั้งรับครับ แล้วก็ สวนกลับครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไป ลองไปเล่นดูนะครับ คอมโบสำหรับแบบว่าถ้ามีเกียวเม มีเกียโกะนะครับ แล้วก็มีชิโนบุใหม่ ชิโนบุเก่าเนี่ย ผมว่าเป็นการเหมือนกับร่วมทีมกันอย่างลงตัวที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ โอเคครับ <laughs> ก็ ก็เพื่อนๆก็เห็นทีมไปแล้วนะครับ แล้วผมก็รีวิวให้ดูนะครับ ว่ามัน มันคอมโบกันได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็คือฝ่ายตรงข้ามมันแทบตีไม่เข้าเลยนะครับ เอ่อ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ลองปรับกันดู ไอ้อีกสองตัวเนี่ยเพื่อนๆควรใส่อะไรไปในทีมนะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็ ผมก็ขอลาไปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา วันที่หกเนาะ สำหรับ เอ่อ ในส่วนของการเล่น ไอ ดี ใหม่ เอ้ย บัญชีใหม่ใน เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วพบกันครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ